ไอ้กรรมที่ลิขิตไว้นี่แหละก็คือเราเป็นคนทำไว้เองนะ เราเป็นคนทำไว้เอง หลังจากนั้นเราก็มารับผลของมัน เนี่ยเนี่ยเรามีหน้าตาหน้าตาที่ดีหน้าตาขี้เหร่นี่ก็กรรมที่เราทำไว้นี่แหละเราเป็นคนขี้โมโห เราเป็นคนขี้โลภเราเป็นคนอชอบช่วยเหลือผู้อื่นเราเป็นคนเมตตานี่ก็กรรมในอดีตทั้งนั้นนะส่งผลมาทีนี้ถ้าเราไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เราก็เปลี่ยนตัวกลับใจใหม่ เราจะรักษากายวาจาใจให้มันบริบูรณ์ ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่คิดร้ายผู้อื่นไม่อิจฉาริษยาใคร มีเมตตานี่มันแก้ตรงนี้ทีนี้มันแก้ในชาติปัจจุบันนี้มันจึงเปลี่ยนชะตาได้ จนถึงที่สุดเลยก็คือไม่ยึดติดในขันธ์ห้าอีกไม่ยึดติดในสัญญาเดิมสัญญาใหม่ก็ไม่เอา ไม่ยึดติดในบุญในบาปก็หลุดพ้นเท่านั้นเอง ก็ไม่มีกรรมแล้วทีนี้ จบสิ้นกรรมไม่ต้องไปเกิดอีกแล้ว ไม่ต้องไปสุขอีกแล้วไม่ต้องไปทุกข์อีกแล้ว ไม่ต้องเกิดมาเพื่อใช้หนี้คำกรรมใครอีกแล้ว ไม่ต้องมีเจ้าเวรนายภัยมาอีกแล้ว มีนะเจ้ากรรมนายเวรนะไม่มีได้อย่างไร ฆ่าเขามาบางคนเขาเป็นอสุรกายรออยู่ ในครั้งพุทธกาลก็มีนะ ที่ในครั้งพุทธกาลก็เยอะนะที่มาสิงในควายแล้วก็พอหลังจากท่านเป็นพระอรหันต์แล้วนะมันก็ขดก็ควายนั้นก็มาขวิดท่านก็เสียชีวิตนะ มีเยอะแยะนะ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่เพราะว่ามันเป็นผลที่เราทำไว้แต่เขามาเขาอ่ะไม่ใช่เป็นวิญญาณล่องลอยอยู่ไม่ใช่นะเขาได้อัตภาพแล้ว บางคนก็เป็นเปรตรอเราหลวงพ่อต่างๆก็เดินทางไปเจอเปรตไปเจออสุรกายนะบางคนแค้นมากก็เป็นอสุรกาย อสุรกายนี่ก็คือให้คุณให้โทษได้นะ อ่า เข้าใจไหมโนมยิทธิคืออะไรครับฤทธิ์ทางใจนะฤทธิ์ทางใจมโนแปลว่าใจนะ ก็คือฤทธิ์ทางใจฤทธิ์ทางใจก็คือการที่จิตเราเข้าไป ปรับจูนคลื่นความถี่ที่มันสามารถที่จะไปสื่อสารกับโลกต่างๆที่มันเป็นอีกมิติหนึ่งแล้วกันเนาะจริงๆแล้วก็คือภพภูมิอื่นนั่นแหละ เมื่อเราเนี่ยเหมือนเรามีเรามี เรามีภพภูมิเราคือภพภูมิมนุษย์ใช่ไหม แล้วก็มีภพภูมิที่ต่ำกว่าเราก็คือเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกใช่ไหมภพภูมิที่เหนือกว่าเราไปก็เป็นเทวดา เทวดาก็มีตั้งหกชั้นเทวดาที่ท่านระบุเป็นชั้นที่หนึ่งใช่ไหมจตุมหาราชิกาก็ไล่ไปหกชั้นจนถึงปรนิมมิสวัสวัตตีนั่นนะใช่ไหมหลังจากนั้นก็เป็นพรหม พรหม ที่เป็นรูปประพรหมก็คือมีรูปร่างอยู่ ยังมีรูปร่างอยู่ นี่รูปประพรหม สี่อาแล้วก็อรูปประพรหมนะอรูปประพรหม พรหมสิบหกอรูปประพรหมอีกสี่รวมแล้วก็เป็นสามสิบเอ็ดภพภูมิเราเรานี่มีเพื่อนอยู่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเลเวลนะฮะ นั่นแหละ ทีนี้ไอ้จิตที่เข้าไปฝึกจนมีคลื่นความถี่ความถี่หนึ่งสมมุตินะนะ ความมีความละเอียดที่จะเข้าไปเห็นได้ สมมุติว่ามันมีคลื่นหนึ่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้า อย่างเงี้ยถ้าคุณนั่งสมาธิหรือคุณทำสมาธิหรือคุณกำหนดจิตไปได้ที่คลื่นนี้คุณก็จะไปเห็นได้นี่แหละเป็นวิชามโนมยิทธิ ฤทธิ์ทางใจใจมีฤทธิ์ ไปเห็นนรกก็ได้ไปเห็นสวรรค์ก็ได้ ไปเห็นคนที่ตายไปแล้วก็ได้ไปเห็นได้หมดอ่ะ กรณีทำงานแล้ววิสามัญคนร้ายผลกรรมรุนแรงไหมครับตามนะผลกรรมก็จะตาม การฆ่ายังไงก็ให้ผล ถึงแม้เป็นหน้าที่ก็ตามท่านต่อให้ท่าน ชาติมันชาติเนี้ยมันยังไม่ให้ผลก็ได้ ก็ไปรอให้ผลชาติถัดๆไป กรรมเนี่ยมีให้ผลสามระดับให้ผลในทิฏฐธรรมเวชนียกรรมให้ผลในชาตินี้ แล้วก็ให้ผลในชาติถัดมาแล้วก็ชาติถัดๆมา บางทีฆ่าเขาเนี่ยมันยังไม่ให้ผลนะไม่ให้ผลตอน ตอนเพราะว่าท่านวิบากบุญท่านยังทำมาแล้วชาตินี้ท่านก็ทำบุญเยอะอยู่ ดูแลพระอริยะ ถือศีลบริบูรณ์ทำสมาธิเนี่ยทานศีลภาวนาเนี่ยทำตลอดเลย บุญตรงเนี้ยมันมันเหมือนปั่นจักรยานหนีไอ้ไอ้โจรมันตามมาไม่ทัน <laughs> แต่แต่ถ้าบุญหมดปุ๊บโจรมาก็จอดรถทันมันก็มายิงท่านโป้งเลย กรรมก็มาท่านอาจจะเป็นมะเร็งท่านอาจจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ท่านอาจจะเสียแขนขาอย่างเงี้ย มันก็จะลดลดหลั่นลงไปดีกว่าไปตกนรกอ่ะนะความหมายเข้าใจไหม นั่นแหละบางคนแค่ย้อนอดีตชาติไปได้ เขาก็ทิ้งหมดเลยนะ มีหลายคนนะ แค่นั่งสมาธิไปแล้วเกิดบุพเพนิวาสานุสติญาณส่วนใหญ่ก็ไปบวชเลย <laughs> เพราะเห็นว่าโลกนี้สมมุติทั้งหมดเลยที่เราทำนี่เป็นมายากำลังมาเล่นละครสนุกสนานกันอยู่แล้วก็ให้คุณให้โทษอยู่เราตัวเองเนี่ยเป็นคนให้ตัวเอง ให้ทุกวันเนี่ยท่านนะเป็นคนให้คะแนนตัวเองนะ ท่านทำดีท่านก็ได้คะแนนดีไป แล้วเวลาท่านทำชั่วคิดชั่วพูดชั่วท่านก็ติ๊กคะแนนชั่วของท่านเอง ท่านเป็นคนเลือกเองนะเลือกทางเดินเลือกเกิดเองนะ แล้วไม่ไม่ต้องไปโทษใครไม่ต้องไปขอร้องพระอินทร์พระพรหมไหนนะไม่มีทางให้ได้แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ให้ท่านไม่ได้นะอาจารย์บอกเลยนะ เรานี่แหละเลือกตัวเราเองเราลิขิตชะตาของเราเองทั้งนั้นนะเคยไปนั่งมโนมยิทธิค่ะลงไปนรกกลับมาปฏิญาณตนว่าจะถือศีลห้านั่นแน่นั่นนะลูก นั่นแหละ เวลาลงไปเห็นแล้วมันก็กลัว วิชามโนมยิทธิเนี่ยของหลวงพ่อเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเนี่ยมีประโยชน์มากนะแต่คนไม่เข้าใจก็ไปตีตีความหมายท่านผิด การที่ท่านให้ไปเนี่ยรู้ไหมก่อนนั่นน่ะท่านให้นั่งสมาธิเนี่ยเบื้องต้นท่านให้ทำอะไร ให้ทิ้งกายก่อนเห็นว่ากายไม่มีในเราเราไม่มีในกายเห็นไหมเนี่ยเริ่มรูปนามปริเฉทะไงญาณที่หนึ่งของวิปัสสนาญาณแล้ว แต่มันจะได้ไม่ได้นะอีกเรื่องหนึ่งคือให้ทำอารมณ์นี้ก่อนท่านสร้างอารมณ์พระโสดาบันซะก่อนแยกรูปแยกนามจากนั้นก็อธิสมานกายคือเอาจิตเราเนี่ยถอดออกจากกายไปแล้วก็เดินทางไปไปทำอะไรทีนี้ไปพิสูจน์คำพูดพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านี่พูดจริงไหม ท่านบอกว่าสวรรค์นี่มีจริงไหมพวกท่านเคยเห็นสวรรค์ยังไง ให้พิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง นี่ อาร์ แอนด์ ดี ด้วยตัวเอง ทดลองวิจัยและพัฒนาด้วยตัวเองเนี่ยอย่าไปฟังทฤษฎีเขามากทำเองแล้วจะเห็นเองเนี่ยท่านก็บอกแล้วก็ไปได้จริงๆนี่ไปก็ไปเห็นเทวดาจริงๆ นั่นนะเป็นการพิสูจน์อะไรละวิจิกิจฉาไงท่าน ละความลังเลสงสัยในคำสอนของผู้เจ้าในเรื่องของกรรมว่ากรรมมีจริงนะทำทำดีไปเป็นเทวดานะทำชั่วไปตกนรกนะนั่น ละสักกายทิฏฐิเลยจิตเขานี่ นี่เรียกว่าจุลโสดาบันนั่นน่ะยังไงชาตินี้ก็ไม่ทำชั่วหรอกกลับมาก็ถือกุศลกรรมบทสิบเลยเห็นไหมไม่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่พวกท่านถือแค่ศีลห้านะ แต่ถ้าใครฝึกมโนมยิทธิเนี่ยจะได้ถือเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบอย่างนั่น <laughs> เพิ่มวาจาขึ้นมาไม่พูดโกหกส่อเสียดเพ้อเจ้อคำหยาบเพิ่มขึ้นมาสิบก็รักษากายวาจาใจเห็นไหม ถ้าเข้าใจหลักการแล้วโอ้ยงดงามหมดศาสนานี่นะครูบาอาจารย์นี่งดงามหมดแล้ว เราไม่เข้าใจหลักการของท่านแต่นั้นเองเนี่ยละไปสองอย่างแล้วนะหนึ่งละอะไรความลังเลสงสัยใช่ไหม วิจิกิจฉาละศีลพัตตปามาสในขณะที่นั่งสมาธินั้นโกรธใครไหมโลภอยากได้ของใครไหมฆ่าใครไหมอยากเป็นชู้กับใครไหมอยากกินเหล้าไหมไม่มีนี่ศีลก็บริบูรณ์ณขณะที่กำลังฝึกมโนมยิทธินั่นไงนั่งสมาธิน่ะมันบริบูรณ์ด้วยศีลเห็นไหมดังนั้นแค่เข้าสมาธิเนี่ยมันบริบูรณ์ทั้งแปดเลยมรรคมีองค์แปดบริบูรณ์ นั่นแน่แต่ต้องบริบูรณ์ด้วยสัมมาทิฏฐิด้วยนะ สัมมาทิฏฐิต้องถูกต้องก่อนว่านั่งเพื่ออะไรนั่งเพื่อเอาสงบเหรอนั่งเพื่อเอาสุขเหรอนั่นผิดทางแต่นั่งเพื่อให้เห็นการทำงานของกายของใจเห็นการเกิดดับเห็นไตรลักษณ์เห็นคำสอนของพระเจ้านั่นแน่นั่นเรียกว่าสัมมาทิฏฐินั่นเอง พอคิดพอดำริถูกก็คิดถูกคิดถูกก็พูดถูกพูดถูกก็ทำถูก ก็มีสติที่เป็นสติสัมปชัญญะ ที่เป็นของจริงแล้วนี่สมาธิก็เป็น สัมมาสมาธิ นั่นแน่มรรคมีองค์แปดก็บริบูรณ์ในขณะที่ฝึกนั่นแหละเอาต่อแล้วถึงไหนแล้ววะทีนี้ละตัวสุดท้าย ละไปแล้วนะเรื่องสักกายทิฏฐิก็คือความยึดมั่นในตัวตนว่าขันธ์ห้าเป็นเราพอเห็นว่ากายไม่ใช่เราแล้วมันมีจิตอ้าวจิตมันมาตั้งอาศัยอยู่ในกายนี่ถ้ามันออกไปเราไม่รู้เราไม่รู้เลยว่ากายมันรู้สึกปวดก็ไม่รู้สึกเจ็บก็ไม่รู้สึก ชาก็ไม่รู้สึกเพราะจิตมันออกไปนู่น แต่กายนี่ทิ้งเลยเห็นไหมว่ามีกะรูปนามแยกกันแล้วให้เห็นอย่างนี้จนสุดท้ายท่านก็มีเลเวลสูงขึ้นไปจนถึงไปทิ้งขันธ์ห้าอยู่บนนิพพานสภาแล้วใครจะรู้ล่ะเป็นกุศโลบายหลวงพ่อทั้งนั้นแน่ ลูกศิษย์หลวงพ่อจึงส่วนใหญ่แล้วก็จะผ่านในเรื่องของโสดาบันเยอะมาก เพราะไม่มีความลังเลสงสัยเลยในคำสอนของท่านในโลกนี้โลกหน้าเชื่อนรกสวรรค์เต็มหัวใจเพราะไปเห็นมาด้วย ญาณของตัวเอง เข้าใจยังมันเป็นอย่างนั้นหลักกรรมอะนะกรรมให้ผลเสมอท่านมี action จะมี reaction เสมอ จงทำอย่าให้มันมี action อย่าให้มันมีเจตนาอย่าให้มันมีการกระทบอย่าให้มันมีกรรมเมื่อไม่มีกรรมก็ไม่มีผลของกรรมเท่านั้นเองง่ายมากสัมมาทิฏฐินะนะมันจะเห็นว่าตัวเองเนี่ยโง่มันจะเห็นว่าตัวเองฉลาด มันจะเห็นว่าตัวเองเนี่ย ความว่าโง่นี่คือโง่ในกิเลสนะ โดนกิเลสมันหลอก จะยอมรับความเป็นจริงจะให้อภัยได้ทุกสิ่งนั่นแหละ อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยจิตพุทธะแต่ถ้าเป็นจิตมารมันจะเก่งกว่าคนอื่น มันจะคนอื่นในโลกนี่ผิดหมดเลยตัวเองจะเก่งที่สุดตัวเองจะมี ตัวเองจะมี power ที่สุดตัวเองจะอยากครองโลก <laughs> ใครเพื่อนก็ไม่ฟัง เออมันอ่อนน้อมไม่ได้ไหว้ใครยังไหว้ไม่ได้เลยพวกเป็น พวกใจมารนะอาจารย์สวดมนต์ตกลงดีไหมครับดีนะ สวดมนต์ดีสิ อ่าดีดีอะไรเป็นการสร้างกุศลใช่ไหมในในระหว่างสวดอาจารย์บอกแล้วแค่สวดมัวสวดมนต์เนี่ย บรรลุธรรมได้ เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติได้หมดเลย ท่านสามารถระลึกถึงไหมนะโมตัสสะนี่ท่านย้อนไปเห็นพระพุทธเจ้าที่บำเพ็ญทุกขกริยา ย้อนไปถึงทศชาติของท่านที่ท่านบำเพ็ญมาย้อนไปถึงห้าร้อยชาติที่ท่านเป็นโพธิสัตว์แค่นี้ก็บรรลุธรรมแล้ว เป็นพระโสดาบันแล้ว นะโมตัวเดียวเนี่ยทำได้ไหมอะ ระลึกไปสิโอ้ยท่านมีคุณอย่างไรท่านบำเพ็ญมาอย่างไรเสียสละอย่างไรเนคขมะบารมีอย่างไรทานบารมีอย่างไรนู่นให้มันให้มันน้อมเข้ามาโยนิโสมนสิการเข้ามาในใจนู่นนะนะโมขึ้นคำเดียวเนี่ย กราบลงทีนึงโอ้โหระลึกนึกถึงพุทธังสรณังคัจฉามินะข้าพเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันเกษมสูงสุด โอ้ยน้ำหูน้ำตาไหลเกิดปิติโพชฌงค์เจ็ดก็เกิดขึ้นนะบรรลุธรรมในขณะสวดมนต์นะ ระลึกไปสิว่าไม่เกิดแล้วนะข้าพเจ้าจะไม่ต้องมาเสียฮะเสียใจร้องไห้ที่ลูกข้าพเจ้าตายไปพ่อแม่ข้าพเจ้าตายไปคนรักตายไป ไม่ต้องมาเสียใจจากการถูกทิ้งจากการไม่ได้ดังใจจากการผิดหวังจากการเจ็บป่วยบางคนเกิดมาก็ป่วยเป็นมะเร็งแล้ว บางคนเกิดมาไม่มีเท่าคนอื่นจนแล้วไม่เอาแล้วไม่เกิดมาแล้ว ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายทำได้ไหมน้อมใจเท่านี้ อาจารย์บอกเลยไม่ ชาตินี้ท่านยังไงก็ได้เป็นโสดาบัน ถ้าทำแบบอาจารย์พูดทีนะเอาเท่านี้แหละรักในพระพุทธเจ้ารักในพระธรรมรักในพระสงฆ์เท่านี้ ไม่ต้องไปรู้ธรรมข้ออื่นเลย ทำแบบอาจารย์ว่าเนี่ยโอ้ย เจ็ดมือทะเลเวกราบไปกราบมาจิตร่วมฟาบลงถอนอุปทานออกเลย ขันธ์ห้าก็ทิ้งมาเลย ทิ้งก็กลับมาเหมือนเดิมนะไม่ใช่ว่าไม่มีขันธ์ห้านะ ในขณะที่พิจารณาธรรมนั่นเองนั่นแหละธรรมะมันอยู่ตรงนั้นน่ะนะ มันไม่ไม่อยู่ไหนหรอกมันอยู่ฟากไกลหรอกอยู่ในตัวเนี่ย พระพุทธองค์บอกว่าอะไร นี่ศอกหนึ่งนี่ความกว้างของร่างกายนี่ศอกเจ้าของนี่ยังไงก็ได้ศอกหนึ่งวายาววานี่ ในร่างกายเรานี่แหละในจิตใจเรานี่แหละ ทำได้อย่างนี้แหละครับผ่านทุกคนแน่นอน นะให้ทุกท่านไปทำนะไม่ต้องไปรู้ธรรมะมากไม่ต้องไปรู้ว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกทำแบบอาจารย์ว่าเนี่ยรักพุทธเจ้าให้มากไว้รักพระธรรมรักพระสงฆ์ไว้ เท่านั้นแหละผ่านได้แน่นอนจะรู้ได้ไงกสิณไหนเข้ากับตัวเราจะไปสนใจทำไมกสิณเนี่ย มันไม่สนใจอะไรไม่ได้ให้ไปสนใจกสิณกสิณ ฝึกกสิณแล้วก็หลงมาที่เนี่ย เห็นสว่างโอภาสเดียวมาที่นี่เห็นโลกแล้วมาที่ออกไปก็ไปเห็นนั่นเห็นนี่ไม่มีครูบาอาจารย์ก็บ้ามาที่นี่ บ้ายังนั่งสมาธิอยู่แสงปั๊บแสงลอยไปก็เดินตามแสงไปก็ตกหน้าผาตายก็หลายองค์แล้วพระนั่น ฆราวาสก็บ้าหลายคนแล้วพอนั่งเข้าไปในคาถาอาคมมันไล่มาทีนี้โอ้โหมันจริงอ่ะในสมาธิอ่ะ อ โอ้ยท่องเกิดฤทธิ์เกิดเดชขึ้นมานี่ก็หลงมาที่เนี่ย อาจารย์ให้ฝึกมีสติสัมปชัญญะทุกอริยบททุกขณะ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่ม พูดคิดขี้เยี่ยว มีสติไหม ถ้ามีสติระหว่างวันไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิเลย เออในขณะที่มีสตินี่มันเกิดสติสมาธิอยู่ขณะนั้นแล้วมันเกิดไหมสตินะลองมีสติรู้ตัวดิอารมณ์เกิดอารมณ์อารมณ์ที่ไหลไปตามผัสสะที่กระทบในตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่นะไม่มีตัวจิตเข้าไปรับมันจะเกิดอะไรไหมเอาถามหน่อยสิ มีคนมาด่าไอ้นั่นไอ้นี่ถ้ามันไม่มีเรามันจะโกรธไหมจิตมันไม่เข้าไปรับเอามานะจ้างให้มันก็ไม่โกรธแต่มีสติระหว่างวันนี่สิ วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงหักออกไปสามชั่วโมงโอ้ได้มากกว่าอีกไปนั่งให้มันเสียเวลาทำไม แต่นั่งได้ไหมดีไม่ดีไม่ได้บอกไม่ดีนะฟังให้ดีนะ เมื่อจิตฟุ้งซ่านเมื่อความสงบไม่มีก็ไปสร้างความสงบเอา แต่ถ้าใครเข้าใจว่าการนั่งเพื่อเห็นการทำงานของกายของใจเห็นไตรลักษณ์เห็นว่ากายไม่ใช่เราอย่างไรจิตไม่ใช่เราอย่างไรขันธ์ห้าไม่ใช่เราอย่างไรเอาไปนั่ง ไม่ใช่ว่าอยากได้สงบเอาสงบนะต้องสงบนะ หายใจเข้าสงบนะหายใจออกสงบอ้าวทีนี้ฉันไม่อยากคิดละ มันได้ประโยชน์ไหมทีนี้มันก็ติดในฌานสิวะทีนี้ นั่งแล้วก็บ่อยากออกจากมาใส่แล้วก็นั่งสงบอยู่นั่น <laughs> บ่ได้หยัง ได้ได้ได้อยู่ แต่ไม่หลุดพ้นหรอก ได้นะสะสมไป แต่ถึงที่สุดก็ผ่านได้เหมือนเดิมแต่ว่านาน บางท่านก็ยี่สิบปีกว่าจะได้ฌานสี่ บางท่านก็สามสิบสี่สิบปี เจ็ดอย่างที่เกิดขึ้นได้ยากในโลกมีอะไรบ้างเอาทุกท่านพิมพ์ Google แล้วก็มาบอกเขาหน่อย อยากรู้เรื่องพวกนี้ง่ายมากท่านพิมพ์ใน Google รู้ได้หมดเลย <laughs> ก่อนหน้าที่ท่านจะรู้ท่านก็ไปจำมาเหมือนกัน นั่นแหละเขาเรียกความจำเรียกสัญญา จิตที่แท้จริงไม่มีหรอก ไม่มีแม้กระทั่งธรรมะ ความอิสระของใจไม่มีอะไรเลย แล้วปฏิบัติไปเพื่อความไม่มีไม่เป็นเรากำลังปฏิบัติไปเพื่อการไม่ต้องรู้อะไรเลยแต่ต้องอาศัยความรู้ก่อนนะ สุดท้ายแล้วเราจะไม่มีอะไรให้รู้เลย นี่เรียกว่าอิสระแห่งใจนั่นเอง นะกินข้าวนี่ท่านเลือกเอาแต่ที่ท่านอร่อย ท่านเลือกเอาแต่ที่ท่านชอบเห็นไหมเหมือนกันการฟังใครเหมือนกันชอบอาจารย์ก็เอาแต่สิ่งที่ดีของอาจารย์ไปไปฟังองค์ไหนก็เหมือนกันอันไหนที่ท่านไม่ดีอย่าไปเอา เลือกเอาสิเป็นคนฉลาดหน่อยสิฉลาดในธรรมฉลาดในมรรคหน่อยสิ อันไหนดีเอาสิอันไหนไม่ดีไปสนใจทำไมสามหัวมัน ต่อให้พระองค์นั้นผิดศีลแล้วมาเทศสอนแต่ถ้าเป็นคำพูดพระเจ้าเป็นธรรมะพระเจ้าฟังไว้ แล้วเอามา พฤติกรรมท่านไม่สนใจกรรมมันของใครของมัน โอ้ยอาจารย์ชั่วอย่างนั้นชั่วอย่างนี้ ปรากฏว่า ข้อมูลที่เธอได้ยินมามันผิดนะระหว่างที่เธอเกลียดฉันอยู่ขับรถไปรถชนเธอตาย จิตนั้นพาเธอไปไหนเอา อาจารย์อยู่เฉยๆเลยนะอาจารย์ยังไม่ทำอะไรเลยนะแต่ข่าวมันไปแล้วนะพอเข้าใจยังทีเนี้ยเรานี่แหละโง่เอง <laughs> ขณะนั้นตายไปเธอไปตกอบายภูมินะมาเป็นเปรตเฝ้าฉันอยู่เนี่ย เข้าใจหรือยังทีนี่ขนาดฉันยังไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะความผิดมันเกิดที่เราไหมมันไม่ได้เกิดที่ใครเลยพอเข้าใจยังทีนี้ ดังนั้นเรื่องของใครของมันเอาแต่สิ่งที่ดีรักษาศาสนาด้วยการทำแบบนี้ เขาทำผิดเราจะไม่ทำ เขาทำดีเราสนับสนุน แล้วเราจะทำตัวเองให้ถึงที่สุดแห่งธรรม เท่านั้นนะท่าน นะไม่มีอะไรสักอย่าง ธรรมแท้มันมีอะไรดูเนี่ย จิตอิสระคืออะไร ไม่มีอะไรเลย แต่มีความงดงามในพระธรรมวินัยมีความงดงามในจริยวัตรในข้อวัตรก็รักษาไปสิชอบแบบมหายานก็ไปปฏิบัติแบบมหายานชอบแบบเถรวาทก็ปฏิบัติแบบเถรวาท ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นแต่ทั้งต้องเป็นหลักของพระพุทธเจ้า ส่วนวิธีการแบบไหนก็ได้จะเป็นแบบเซนก็ถ้าบรรลุธรรมได้ก็เป็นก็ไม่เห็นผิดอะไรนี่ มันมีอะไรผิดไหมล่ะมันไม่มีอะไรผิดมีอะไรถูกนี่ท่าน มันเป็นแค่วิธีการเฉยๆ จะชอบแบบธุดงควัตรสิบสามข้อห้าข้อสามข้อก็ทำไปสิ แต่เป็นพระอรหันต์ก็เป็นพระอรหันต์เหมือนกันจะเข่งไม่เข่งก็อรหันต์เหมือนกัน <laughs> มันอยู่ที่ความชอบมันอยู่ที่จริตนิสัยวาสนาบางคนก็พูดมากบางคนก็พูดน้อยบางคนก็ไม่พูด มันก็เป็นจริตนิสัยของแต่ละคน แต่ของแท้มันคือเห็นอริยสัจไหมแก้ทุกข์ได้ไหม ตัวเองยังมีทุกข์อยู่ไหมล่ะสอนคนอื่นน่ะนะถ้าสอนคนอื่นแล้วยังมีทุกข์เลยอย่าไปหาสอนเอาตัวเองให้แก้ทุกข์ให้ได้ซะก่อนตัวเองไม่มีทุกข์แล้วค่อยไปสอนคนอื่นนั่นแน่ ตอนนั้นเองมีนิมิตนิมิตมันเป็น ภาพหรือว่าเหตุการณ์ล่วงหน้าเรียกว่าอนาคตังสยานได้ รู้อดีตได้ก็เป็นอตีตังสยานนะ เห็นอนาคตได้ก็เป็น อนาคตังสยานก็เป็นปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษ เรื่องในโลกนี้มีพิสดารมากกว่านี้อีกในสมัยก่อน เหาะได้ลอยได้ดำดินได้ แต่ก็ไม่ได้เป็นวิชาแก้ทุกข์นะ เป็นเรียกว่า พวกนี้เป็นอภิญญาถ้ายังไม่ข้ามปุถุชนไปก็ยังเป็นโลกิยะ โลกิยะฌาน ญาณที่เกิดขึ้นก็เสื่อมได้มีได้ก็เสื่อมได้เพราะว่ามันมี มันเหมือนหลอดไฟที่มีคราบ คราบของความรักความโลภความโกรธความหลงกิเลสตัณหาความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะมันไปครอบหลอดไฟไว้ ตอนแรกก็ชัดอยู่นะสักพักก็ไม่ชัดนะ ครั้งแรกๆพอได้ญาณเนี่ยมันจะชัดที่สุดแหละ เห็นได้ตรงหมดนะพอหลังๆมามันมีกิเลสตัณหาแล้วมันก็จะครอบญาณนั้นก็จะไม่ชัดนะ <coughs> ไม่ได้เป็นเรื่องวิเศษอะไรใครก็ทำได้ฝึกฝึกเอาก็ทำได้แล้ว เหมือนมันมีอยู่แล้วนะแค่เปิดกุญแจมันก็หลั่งไหลออกมาเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอก มนุษย์มีชะตากรรมที่ถูก ขีดไว้หรือว่าสร้าง ชะตานั้น มาเองครับช่วยอธิบายธรรมะข้อนี้ด้วย <laughs> มนุษย์มีชะตาชะตาของมนุษย์ก็คือกรรม วิบากกรรมที่ทำไว้ในอดีตนั่นเรียกว่าชะตาของมนุษย์ ในอดีตอย่างนี้สมมุติว่าเป็นทหารเป็นนักรบเนี่ย เป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นคน อาสาจิตอาสาอย่างเงี้ย ในครั้งนั้นก็ช่วยเหลือผู้อื่นไว้เนี่ยออกไปรบก็อาสาไปรบนี่ บุญตรงนั้นสิ่งที่เคยทำไว้ก็เป็นส่งผลมาถึงชาติปัจจุบันนี้เอามีสองผล ผลที่เป็นวิบากกรรม ก็คือการฆ่าก็ย่อมเบียดเบียนผู้อื่นเบียดเบียนตนเองก็ย่อมไปตกนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนั่นนี่ก็เป็นกรรมที่ไปฆ่าเขาใช่ไหมแต่ความดีไปอาสาไปรักษาบ้านเมืองไปช่วยเหลือไปเสียสละอันนี้ก็เป็นผลบุญนะ ตายจากชาตินั้นก็ไปตกนรกนี่ นี่แหละก็นี่ว่ากรรมลิขิต ตัวเองเป็นคนทำเอง ถ้าตัวเองไม่ฆ่าก็ไม่เป็นอย่างเงี้ยอันนี้ตัวเองทำก็ได้ฆ่าก็เลยได้ไป ก็ได้จิตนั้น หลังจากตกนรกไปแล้วเสวยวิบากแล้วเสวยโทษภัยแล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นจากนรกมา ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานซะไปเกิดเป็นอะไรก็ไล่ไปตามวิบากที่มันให้ผลจนสุดท้ายกลับไปเกิดทีนี้บุญเมื่อเมื่อกรรมหมดแล้วบุญส่งผลทีนี้ บุญส่งผลที่เคยช่วยเหลือ ที่เคยอาสาที่เคยรักชาติบ้านเมืองเอากลับมาใหม่ กลับมาทีนี้ก็มาเป็นคนอย่างเงี้ย มาศึกษาหาความรู้ชอบธรรมะ ชอบเคยได้ไปฟังธรรมอะไรก็เป็นอานิสงส์กลับมา ไปไหนก็คนชอบช่วยเหลือคนชอบให้ความดูแลอย่างเงี้ยเนี่ย กรรมมันส่งผลมาทำไว้เช่นไรก็ได้ผลเช่นนั้นอย่างเงี้ย ฆ่าแล้วอาจจะอาจจะไปรับกรรมหนักแล้วในนรกในเปรตในสุรกายในสัตว์เดรัจฉานแล้วมาเป็นมนุษย์นี่ก็เกิดมาก็ป่วยเกิดมาตั้งแต่เด็กเคยเห็นคนป่วยตั้งแต่เด็กไหม ตั้งแต่ในท้องเนี่ยคลอดก่อนกำหนดก็ต้องใส่ท่อเอาช่วยหายใจ ต้องลำบากตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่ในท้องก็ลำบากแล้วออกมาก็ยังลำบากเงี้ยโตมาหายใจกว่าจะโตมาได้บางคนเป็นโรคป่วยมาตั้งแต่เด็กนั่นน่ะกรรมนะ กรรมที่เคยทำมา ทีนี้เห็นไม่ได้เลย จนกว่าจะสามารถที่จะย้อนอดีตชาติได้ก็เรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณ ถึงจะเห็นได้ ไม่งั้นก็เห็นไม่ได้กับสองไปเจอผู้ที่สามารถย้อนอดีตชาติของผู้อื่นได้ มีบุพเพนิวาสานุสติญาณมียถากัมมุตาญาณ มีจุตูปปาตญาณของครูบาอาจารย์ท่านก็เห็นได้อย่างเช่นหลวงพ่อเปลี่ยนอย่างเงี้ย เห็นว่าคนนี้ทำกรรมอะไรมาเป็นอะไรมาหมาตัวนี้เกิดมาจากไหนนี่มันเห็นอดีตชาติ เพื่อให้เพื่อให้เกิดอะไรให้เกิดความเบื่อหน่ายในวัฏสงสารไอ้กรรมที่ลิขิตไว้นี่แหละก็คือเราเป็นคนทำไว้เองนะ เราเป็นคนทำไว้เองหลังจากนั้นเราก็มารับผลของมัน เนี่ยเนี่ยเรามีหน้าตา หน้าตาที่ดีหน้าตาขี้เหร่นี่ก็กรรมที่เราทำไว้นี่แหละเราเป็นคนขี้โมโห เราเป็นคนขี้โลภเราเป็นคนอชอบช่วยเหลือผู้อื่นเราเป็นคนเมตตานี่ก็กรรมในอดีตทั้งนั้นนะส่งผลมาทีนี้ถ้าเราไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เราก็เปลี่ยนตัวกลับใจใหม่ เราจะรักษากายวาจาใจให้มันบริบูรณ์ ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่คิดร้ายผู้อื่นไม่อิจฉาริษยาใคร มีเมตตานี่มันแก้ตรงนี้ทีนี้มันแก้ในชาติปัจจุบันนี้มันจึงเปลี่ยนชะตาได้ จนถึงที่สุดเลยก็คือไม่ยึดติดในขันธ์ห้าอีกไม่ยึดติดในสัญญาเดิมสัญญาใหม่ก็ไม่เอา ไม่ยึดติดในบุญในบาปก็หลุดพ้นเท่านั้นเอง ก็ไม่มีกรรมแล้วทีนี้ จบสิ้นกรรม